ครับส่วนช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะไปติดตามทวงถามว่าทำไมเจ้าที่รัฐอีกส่วนหนึ่งถึงไม่ทำหน้าที่ให้มันกระฉับกระเฉงกันนี่ในเมื่อรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยมันมีเรื่องของการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายนะว่าต้องทำยังไงให้รวดเร็วประชาชนได้เข้าถึงความเป็นธรรมโดยไม่มีอุปสรรค นะไม่เป็นภาระมากมายนะฮะตอนนี้เจ้าที่สรรพากรได้สนองนโยบายของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือเพียงพอหรือยังฮะแต่เราคิดว่ายังไม่เพียงพอนะฮะถึงช้ามาเกือบปียังไม่ได้คำตอบยังไม่มีการชี้แจงเรื่องความเคลื่อนไหวติดขัดอะไรก็ไม่แจ้งไม่บอกเงียบฉี่จนเราเนี่ยอดรนทนไม่ได้ก็เลยจะมามอบของขวัญให้ท่านด้วย อีกก่อนที่จะสิ้นปีนะฮะท่านจะได้ไปอิ่มเอมใจว่าของขวัญก้อนนี้ใหญ่ดีเว้ยอะไรเงี้ยนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ทุกคนทำผิดได้นะฮะ วันนี้เรามาเป็น พวกเดียวกันดีกว่านะฮะอย่าทำเป็นคนละพวกนะฮะเพราะท่านก็ถือว่าถ้าเอากลับบ้าน ก็กลายเป็นพลเมืองของไทยด้วยกันนะฮะเหมือนกันฮะเพียงแต่ว่าอยู่ที่ทำงานก็เป็นเจ้าที่รัฐแต่เจ้าที่รัฐก็กลายว่าคุณมากินเดือนของเราอีกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น จง รีบ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับและตอบ หนังสือของเรานะฮะเพราะ เรารอมานานแล้วจนเริ่ม จะเริ่มอึดอัดแล้วใช่ไหมฮะปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องขยับความเข้มข้นเข้มแข็งคือ
ยกระดับขึ้น
ดีกรีนะดีกรีของความตรวจสอบให้แรงขึ้นสูงขึ้นนะฮะ นะครับท่านก็ถ้าเป็นข้าราชการระดับนี้ก็น่าจะรู้นะอะไรคืออะไรนะฮะว่าเป้าหมายต่อไปคืออะไรของเรานะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณนะครับมีใครจะเสริมอีกหน่อยไหมครับก่อนจบฮะมีไหมฮะมีไหมที่เอาหน่อยไหม
ไม่
โอเคงั้นเดี๋ยวผมสรุปเลยครับ
เป็นไรไม่เอาดีกว่า
โอเคครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับตอนบ่าย2 โมงขึ้นไปนะครับเราจะไปที่สรรพากรนะครับท่านใดบางคนนะครับโทรมาถามนะฮะว่าถ้าเกิดจะตามไปก็คือตามไปเจอที่สรรพากรได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สรรพากรนะครับว่าทำไมคำว่าศาสนาเนี่ยแล้วสามารถอ้างศาสนาเงินได้ทุกอย่างเลยเหรอ สามารถจะเก็บเงินจะปรับเงินได้เป็นหลัก10 ล้าน100 ล้านขู่ผู้ประกอบการที่ยังทำได้เหรอคำว่าศาสนานี่ทำอย่างนี้ได้เหรอแล้วถ้าทำอย่างนี้เราไม่ต้องเสียภาษีเลยเหรอนะครับ ไม่ว่าจะเก็บค่าปรับนะครับกี่หมื่นบาทนะครับรวมค่านู่นค่านี่ค่าที่ปรึกษารายเดือนเก็บทุกเดือนอีกนะครับเป็นการเก็บเงินเป็นรายได้อะนะครับอย่างนี้หมายถึงอย่างนี้เรียกศาสนาเหรอฮะนะครับจะเก็บค่าแม้กระทั่งค่าเดินทางเนาะ
อย่าได้ถาม
ค่ายานพาหนะเครื่องบินเดินทางไปก็ยังเก็บอีกเพราะฉะนั้น
ไปถาม
เราจะไปถามสรรพากรครับว่าเฮ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดอ้างศาสนาทุกอย่างไม่ต้องเก็บภาษีเลยเหรอหรือยังไงหรือสรรพากรดำเนินการอยู่รอครับท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายติดตามแล้วช่วยกันแชร์ต่อนะครับคลิปนี้นะครับของช่วงเช้าถ้าใครรักพวกเรารักคนไทยพุทธรักเผ่าพันธุ์คนไทยพุทธ
ใช่ครับ
เลือดเนื้อเรานะครับเราคือเลือดเนื้อเดียวกันครับคนไทยพุทธครับ
สายโลหิตเดียวกัน
นะครับช่วยแชร์ต่อให้มากที่สุดครับวันนี้ครับนะครับแล้วรอต่อติดตามช่วงบ่ายกันครับขอบคุณและสวัสดีครับรวมพลังคนไทยพุทธครั้งที่21 ครั้งรอบเช้านะครับขอบคุณมากครับตบมือหน่อยครับ